นาฬิกาเรือนใหม่ของผม Tissot PR ห้าหนึ่งหก เป็นนาฬิกา Swiss Made ที่มีรากฐานการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะครับ ตอนนี้เขาเอามาทำใหม่ ซึ่งดีไซน์ใหม่เนี่ยต้องบอกว่าคลาสสิกแล้วก็สปอร์ตร่วมสมัยลงตัวมากๆ ด้วยความที่เขาเป็น chronograph เรือนแรกของผมนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งโจทย์กับตัวเองว่าอยากจะคิดลุคต่างๆ เพื่อเอามาใส่กับนาฬิกา chronograph ให้มันสะท้อนความเป็น chronograph ออกมามากที่สุด เป็นการ explore ไอเดียให้กับตัวเอง แล้วก็เผื่อจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนได้ด้วย ไปดูกัน ลุคแรกเป็น Enzo Ferrari Inspired ด้วยความที่ PR ห้าหนึ่งหก เนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตคลาสสิกในยุค เจ็ดสิบ นะครับ นาฬิกา chronograph เองเนี่ยก็เป็นนาฬิกาจับเวลาในสมัยก่อน ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องใช้ในกีฬามอเตอร์สปอร์ตด้วย แล้ว Enzo Ferrari เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากๆในวงการมอเตอร์สปอร์ต เมื่อนึกถึงรถแรงๆในภาพที่มันคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเนี่ยแน่นอนยังไงก็ต้องนึกถึง Enzo Ferrari Enzo เนี่ยมีลุคหนึ่งครับที่โดดเด่นมากๆสำหรับผมนะคือเป็นการสวมสูทสีเข้มกับ Odd Waistcoat สีครีม ผมก็เลยหยิบลุคนี้เนี่ยมา modernize คือผมเลือกสูทสีเทาเต็มตัวเลยนะฮะมาใส่กับเสื้อโปโลสีครีมเพื่อทำให้ลุคเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตมากขึ้น detail หนึ่งที่ผมเลือกใส่เข้าไปในลุคนี้ก็คือผมไม่ใช้ Pocket Square นะครับเพื่อให้มันตรงกับความนิยมในสมัยนั้นรวมถึงความนิยมของตัว Enzo Ferrari เองด้วยนะ แล้วผมก็เอา neckerchief สีแดงเนี่ยมาผูกคอเอาไว้นะฮะ เป็นกิมมิคเล็กๆ สื่อถึงความเป็น Ferrari ส่วนรองเท้าเนี่ยผมเลือกเป็นสีดำฮะเพื่อมิ้วสีของท่อนล่างไปเลย ให้สีแดงกับครีมแล้วก็น้ำเงินของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยทำงานของมันไปครับ ลุคที่สองนะฮะ ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ผมอยากจะให้มันมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ว่าก็มีความคลาสสิกด้วยเหมือนกับนาฬิกาเรือนนี้ ผมก็เลยเลือกเสื้อยืดคอกลม fitting ดีๆนะฮะ สีดำเอามาใส่กับ Harrington Jacket แล้วก็กางเกงยีนตัวเก่งที่พร้อมที่จะลุยเราไปในทุกๆที่ ด้านล่างสุดเนี่ยเป็น penny loafer สีน้ำตาลที่ดีไซน์จะไม่ได้มีความเป็นทางการมากนัก ซึ่งมันจะสามารถมอบลุคที่คลาสสิกในขณะที่มันยังดู youthful ให้กับเราได้ ภาพรวมเนี่ยจะได้ดูไม่เคร่งขรึมจนเกินไปนะฮะ ยังมีความสปอร์ตสปอร์ตอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาหน่อย ก็สามารถที่จะทดแทน Harrington Jacket ด้วย Sport Jacket ที่ลวดลายเนี่ยมันมีความตะโกนความเป็น Sport Jacket ออกมาชัดๆแทนได้นะฮะ ถ้ายังรู้สึกไม่หนำใจเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายนาฬิกา PR ห้าหนึ่งหก ช่วยได้นะครับ เพราะว่า Tissot PR ห้าหนึ่งหก เนี่ยเป็นนาฬิกาที่สามารถจะถอดเปลี่ยนสายได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่นะครับ เหมือนโชว์มายากลเลย ออกแล้วครับ เพราะว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีหมุดฮะ เราบีบหมุดตรงเนี้ย ฟึบพอเราบีบเข้ามาสปริงตรงนี้ก็จะหดเข้าครับ แล้วสายก็จะหลุดออกมาแบบง่ายดายมากๆ ตอนสวมใส่ก็คือสวมใส่กลับเข้าไปได้ง่ายๆเหมือนกัน เนี่ยฮะ แค่เนี้ยบีบแล้วก็ดันเข้าไป ง่ายมากๆ ทีนี้อยากได้ลุคแบบไหนก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับลุคที่เราต้องการได้เลย อย่างในลุคนี้เนี่ยก็อาจจะใส่เป็นสายหนังเข้าไปแทน ก็ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการสวมใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้ ลุคที่สามนะฮะ ไอเดียของลุคนี้เนี่ยคือลุคที่ clean แต่ไม่สำอาง ถ้าใครติดตาม ไอ จี ของผมเนี่ยจะพบว่าลุคนี้เป็นลุคที่ผมเลือกใช้อยู่เป็นประจำในวันสบายๆของผมนะฮะ มัน clean มัน stylish แล้วก็สามารถที่จะ project ความสบายๆออกมาได้ชัดเจนฮะ ซึ่งในลุคเรียบๆแบบนี้เนี่ย detail ของเครื่องแต่งกายจะทำงานหนักมาก ไม่ว่าจะเป็น detail ของกางเกงขาสั้นสีขาวตัวนี้ที่ดูเรียบๆนะฮะ แต่ว่ามี detail ที่น่าสนใจ รองเท้าแตะที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตา และหัวใจสำคัญของลุคนี้ก็คือจะต้องใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วพับแขนเอาครับ อาจจะพับขึ้นมาพับหนึ่งหรือ พับขึ้นมาถึงข้อศอกเลย ทีนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็มือนิ้วก็ค่อนข้างที่จะยาว เทคนิคของผมในการที่จะทำให้ช่วงแขนตั้งแต่ข้อศอกลงมาถึงปลายนิ้วเนี่ยมันดูไม่ยาวจนเกินไป ก็คือต้องมีเครื่องประดับบริเวณข้อมือเป็นอย่างน้อยนะฮะ เครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยมันจะมาช่วยเบรกเส้นตรงของแขนเราให้ออกเป็นสองท่อน แล้วทำให้ความยาวของมันเนี่ยดูน้อยลง และเมื่อเครื่องประดับอันนั้นมันเป็นนาฬิกาเนี่ยฮะ ขนาดหน้าปัดของมันมีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าหน้าปัดที่ใหญ่เกินไปมันจะเป็นการไปเน้นความเล็กของข้อมือของเรานะฮะ แต่ว่า Tissot PR ห้าหนึ่งหก เรือนนี้เนี่ยหน้าปัดเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าลงตัวมากๆในการใส่ขณะที่โชว์ท่อนแขนช่วงปลายนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เป็นพรมแดนที่กำลังเหมาะสำหรับความหรูหราคลาสสิก แล้วก็สปอร์ตสปอร์ตเน้นใช้งาน และเมื่อพูดถึงการใช้งานเนี่ย PR ห้าหนึ่งหก เป็นนาฬิกาที่มีฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะฮะ ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆของ PR ห้าหนึ่งหก และมันเป็นดีไซน์ที่ติดตัวกับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะเป็น สิบ สิบ ปีที่แล้วเลย เพื่อเอามาใช้ในกิจกรรมกลางแจ้งฮะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบนฟ้าในสนามแข่งหรือว่าในน้ำก็ตาม ตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่มีสมาร์ทวอชสวมใส่กันนะครับ มันคือการวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ขอบ bezel นะฮะ จะเห็นว่ามีแถบขาวๆอันเนี้ย แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือเอาไว้ว่า Base สิบห้า pulsation มันคือการวัดอัตราการเต้นหัวใจต่อนาที โดยใช้การเต้นของหัวใจ สิบห้า ครั้งเป็นตัวนับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะฮะ เราจะกดเริ่มการจับเวลาด้วยอันนี้ โดยที่ผมจะใช้นิ้ว จับชีพจรของผมเอาไว้ พอชีพจรของผมเต้นปุ๊บเนี่ย ผมก็จะกดเริ่ม อ่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า พอหัวใจเต้นครบ สิบห้า ครั้งนะฮะ ผมก็กด ที่ปุ่มเดิมอันเนี้ยซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อหยุดเข็มเวลานะครับ ผมขออนุญาตเอาให้ดู ให้ถูกทิศถูกทางแล้วกัน เห็นเข็มยาวเล็กๆไหมฮะ ที่ชี้ไป ที่ขอบเบเซล เข็มชี้ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นแหละฮะ ด้วยการจับชีพจร สิบห้า ครั้งพร้อมกับการกดเริ่มจับเวลาและหยุดจับเวลานาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้เลยว่า ในหนึ่งนาทีเรามีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างของผมนะครับ จับชีพจร สิบห้า ครั้ง บอกเลยว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาที ใครที่ชอบติดตามอัตราการเต้นของหัวใจผ่าน สมาร์ทวอช นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะประเด็นด้านสุขภาพ โรคประจำตัว กีฬา การออกกำลัง หรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งใดๆก็ตามนะฮะ สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้บนนาฬิกานี้เนี่ยทดแทนในวันที่เราอาจจะแต่งตัวที่ไม่ได้เหมาะกับ สมาร์ทวอช ได้เลยนะฮะ อ่า อันนี้ มีประโยชน์มากๆนะครับ หรืออาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในทางอ้อมนะฮะ อย่างเช่นอาจจะไปดื่ม อ่ะ ลองจับดูซิว่าตอนนี้หัวใจเต้นเร็วเกินไปหรือยัง เมาเกินไปหรือยังนะฮะ หรือว่าอาจจะช่วยเช็คให้คนอื่นนะครับ จับมือเช็คชีพจรกันหน่อยอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กันได้ ผมว่ามีประโยชน์ เออ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับ ลุคต่างๆเหล่านี้คือไอเดียการแต่งกายเพื่อไฮไลท์ความเป็น chronograph ของ Tissot PR ห้าหนึ่งหก เท่านั้นนะครับ จริงๆ Tissot PR ห้าหนึ่งหก เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มี balance ที่ดีมากๆระหว่างความหรูหราคลาสสิก ความสปอร์ต แล้วก็ความใช้งานได้จริง ซึ่งความใช้งานได้จริงเนี่ยเป็น core idea ของ Rugged Style เลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่ยังตีความได้อีกหลากหลายมากๆ แล้วก็น่าตื่นเต้นในการใช้งานในการเอามาแต่งตัวมากๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน description ของคลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ